สำหรับเพื่อนๆที่สั่งหญ้าพันงูเขียวตากแห้งนะคะ ถามกันเข้ามาว่า คุณอ้อครับ พันงูเขียวตากแห้งหนึ่งกิโลได้ประมาณไหน หนึ่งกิโลได้เป็นถุงใหญ่ๆ ตามนี้นี่นะคะ ถุงใหญ่ๆตามนี้นะคะ นี่คือถุงหนึ่งกิโล สำหรับถุงครึ่งกิโล ครึ่งกิโลจะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือถุงน้ำหนักครึ่งโลนะคะ ถุงใหญ่นั่นน้ำหนักหนึ่งกิโล ถุงเล็กนี่น้ำหนักครึ่งโล ส่วนใครที่สั่งเป็นต้น ต้นก็จะติดผลแล้วเรียบร้อย สำหรับต้นนี้ผลที่แห้งเริ่มจะขยายพันธุ์ได้แล้ว ใครสั่งต้น ได้ต้น ใครสั่งเมล็ด ได้เมล็ด ใครสั่งแบบตากแห้ง จัดไปแบบตากแห้ง สนใจสมุนไพรหญ้าพันงูเขียว โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้า กับสมุนไพรหญ้าพันงูเขียว สดตากแห้งเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า บายเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ